สวัสดีค่ะพาย Paweenun Rangkaew นะคะ วันนี้ก็จะมาแนะนำร้านไอติมที่ชื่นชอบนะคะ แล้วก็กำลังเป็นที่นิยมในขณะนี้ นั่นก็คือไอติมหม้อไฟนั่นเองนะคะ ไอติมหม้อไฟนี้มีหลายเจ้าแล้วก็หลายสาขาด้วยกัน แต่ว่าสาขาที่จะมาแนะนำในวันนี้นะคะ อยู่ที่ศูนย์การค้า unionmall นะคะ ซึ่ง อยู่ที่ชั้นสตรีทฟู้ดชั้น B นะคะ หรือว่าชั้นใต้ดินนั่นเอง มีชื่อร้านว่า ไอติมหม้อไฟลาวานะคะ ความพิเศษของไอติมร้านนี้ก็คือเป็นไอติม homemade ทั้งหมด ซึ่งมีรสชาติให้เลือกมากกว่า 50 รสชาตินะคะ ได้แก่มะม่วง สตรอเบอรี่ banana รสชาติผลไม้ตามฤดูกาล หรือว่ารสชาติที่ mix ขึ้นมาใหม่ เช่นกระทิงแดงวอดก้าเป็นต้นนะคะ รสชาติที่ถือได้ว่าเป็น signature ของร้านก็คือรสโคตรนมนะคะ ซึ่งเป็นที่นิยมของลูกค้าที่มารับประทานเป็นอย่างมาก โดยรสชาตินี้นะคะก็จะมีความหอมหวานแล้วก็เข้มข้น เรียกได้ว่าถ้าเกิดใครชอบทานพวก toast หรือว่านมปั่นนะคะ ก็จะติดใจรสชาตินี้เป็นอย่างมากนะคะ ส่วนการสั่งมารับประทานนะคะ ที่ร้านก็จะมี 2 แบบด้วยกันก็คือ เป็นแบบสกู๊ป1ลูกนะคะ ลูกละ 2.5 บาท ซึ่งเลือกได้ว่าจะใส่โคนหรือว่าใส่ถ้วย และอีกแบบหนึ่งก็คือแบบหม้อไฟนะคะ ซึ่งเรียกได้ว่าถ้าเกิดใครมาร้านนี้แล้วยังไม่ทานก็แสดงว่ายังมาไม่ถึงนะคะ ซึ่งจุดเด่นของไอติมหม้อไฟนี้ก็คือเป็นการนำเอาไอติมซึ่งมีความเย็นนะคะ มาใส่ในภาชนะที่ใส่ของร้อนนะคะ ซึ่งก็คือหม้อไฟนั่นเอง แต่ว่าหม้อไฟที่เอามาใส่นี้ไม่ได้ร้อนนะคะ ส่วนในวันนี้นะคะพายก็เลือกมา 5 รสชาติด้วยกันนะคะ ก็คือรสชาติแรกนะคะ เป็นรสโคตรนมนะคะ ซึ่งเป็น signature ของทางร้านนะคะ ลูกสีขาวๆตรงนี้ ถัดมานะคะเป็นยาคูปีโป้นะคะ และถัดมาเป็นนูเทลล่า อันนี้นะคะรองสุดท้ายเป็น rum raisin หรือว่าลูกเกดนั่นเอง และรสชาติสุดท้ายนะคะ ก็คือกระทิงแดงวอดก้า ทีนี้วิธีการกินนะคะ ก็ จะมีน้ำมาให้1ถ้วยอันนี้นะคะ เพื่อที่จะเทใส่ตรงกลางช่องที่มันจะเป็นปล่องควันนะคะ ซึ่งข้างในนี้ก็จะใส่น้ำแข็งแห้งหรือว่า dry ice ไว้นะคะ แล้วก็จะเทแล้วนะคะ เอามือ ค่ะ ก็ทั้งหมดนี้นะคะ ที่เห็นก็จะสนนราคาอยู่ที่ 149 บาทเท่านั้น เรียกได้ว่าถ้าเกิดใครชอบทานไอติมแล้วก็ชอบอะไรที่แปลกใหม่ รับรองว่าไม่ผิดหวังแน่นอนค่ะสำหรับใครที่อยากมารับประทานนะคะ ก็มาได้หลายทางด้วยกันนะคะไม่ว่าจะเป็นรถยนต์ส่วนบุคคลนะคะ รถเมล์หรือว่า MRT ลงสถานีพหลโยธินนะคะสำหรับวันนี้ก็ขอจบการแนะนำร้านไอติมแต่เพียงเท่านี้ สวัสดีค่ะ